สวัสดีครับ มาพบกับผมช่องทีเด็ดฟันธงนะครับ วันนี้จะมาฟันเน้นๆอีก 2 คู่นะครับ ก่อนรับชมฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าวันนี้จะมีทีเด็ดอย่างไรบ้าง ครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่คู่แรกเลยนะครับ เป็นการพบกันระหว่างวอลเบิร์กเปิดบ้านพบกับ IFK โกเทนเบิร์กนะครับ คู่นี้ก็จะแข่งกันเวลาเที่ยงคืนนะครับ ที่สนามวอลเบิร์กเอเนจีอารีนานะ สถิติการพบกันย้อนหลังของทั้งสองทีมเคยแข่งกันอยู่ 4 ครั้ง ก็เป็นฝั่งของโกเทนเบิร์กนะครับ ชนะไปถึง 3 ครั้ง แล้วก็เสมอ 1 ครั้งนะครับ ฟอร์มเจ้าบ้านฝั่งวอลเบิร์กนะครับ นัดล่าสุดก็บุกไปเสมอฮัมสตัด1-1 นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าผลงานของเขานั้นยังกระท่อนกระแท่นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าเขาเป็นทีมในโซนท้ายตารางนะ เกมในลีก 10 เกมหลังสุด พวกเขาเก็บชัยชนะมาได้เพียง 2 เกมเท่านั้น ในขณะที่ทีมเยือนนะครับโกเทนเบิร์กเพิ่งเอาชนะมอร์บี้ไปถึง 3-2 ซึ่งบอกได้ว่าดุเดือดมากๆครับนัดที่แล้ว ผลงานโดยภาพรวมของเขาช่วงหลังนั้น ก็ทำผลงานได้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับช่วงที่ผ่านมาจะหนักไปทางเสมอซะเป็นส่วนใหญ่นะ แต่ว่าช่วงหลังโกเทนเบิร์กเองฟอร์มของพวกเขานั้นถือว่าดูกระเตื้องขึ้นมาพอสมควรเลยแหละ เพราะเกมในลีก 2 เกมหลังสุด พวกเขาเก็บชัยชนะรวดเดียวมาได้ถึง 2 นัดนะครับ เกมนี้เองโกเทนเบิร์กพวกเขาได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่ก็มองว่าไม่น่าจะเป็นงานอะไรที่ยากนักนะครับ ทีมเจ้าบ้านฟอร์มยังดูกระท่อนกระแท่นมาอย่างต่อเนื่องอยู่เยอะครับทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนอย่างโกเทนเบิร์กจะลุ้นมาเก็บชัยลุ้นเก็บ 3 แต้มไปได้อย่างง่ายๆนะครับ ผมขอฟันธงเลยนะครับว่าโกเทนเบิร์ก จะเอาชนะไปได้ในสกอร์ 2-0 นะครับ มาดูคู่ที่ 2 ของวันนี้นะครับนอร์บี้เปิดบ้านพบกันกับวาสเทรัส SK นะครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแล้ว 4 ครั้งก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านนอร์บี้นะครับ เก็บชัยรวดไปถึง 4 ครั้งเลยนะครับ เจ้าบ้านนอร์บี้จะอยู่ที่อันดับ 2 ของตารางนะครับ และทีมเยือนอย่างวาสเทรัส SK อยู่อันดับที่ 11 ของตารางนะครับ คู่นี้ก็จะแข่งขันกันที่สนามโบรัสอารีนาครับ เวลาเที่ยงคืนเหมือนกันนะครับ ฟอร์มเจ้าบ้านนอร์บี้ผลงานโดยรวมช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลย หรือว่าดีมากเลยแหละ เพราะว่าเกมการแข่งขันในลีก 8 เกมหลังสุดของพวกเขานั้นเก็บชัยชนะมาได้ถึง 6 เกมด้วยกัน ในขณะที่ทีมเยือนอย่างวาสเทรัสนั้นนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่า ฟอร์มค่อนข้างดูแผ่วลงไปเยอะมากๆ เพราะเกมการแข่งขันในลีก 5 เกมหลังสุดพวกเขานั้นไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับ และแพ้ไปถึง 3 เกมด้วยกัน เกมนี้เองนะครับ ฝั่งของวาสเทรัสพวกเขาต้องบุกมาเจอกับทางเจ้าบ้านที่มองว่าดูจะเป็นงานหนักแน่นอน เพราะเกมนี้พวกเขาต้องบุกมาเจอกับทีมรองจ่าฝูงของลีก ถ้าวัดกันจากฟอร์มภาพรวมนะครับ ต่างกันมากๆนะครับ เพราะว่าเกมในลีกช่วงที่ผ่านมานั้น ทีมรองจ่าฝูงอย่างเจ้าบ้านนอร์บี้ทำผลงานได้ค่อนข้างโดดเด่นกว่า และน่าเชื่อใจได้มากกว่าทางด้านทีมเยือนที่ฟอร์มช่วงหลังนั้น ผลงานยังดูแผ่วลงมาอย่างต่อเนื่องอยู่เยอะ ทำให้เกมนี้มีโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านนอร์บี้จะเป็นฝ่ายเปิดบ้านบุกลุ้นเก็บ 3 แต้มไปได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งเราก็เห็นกันอยู่แล้วว่า 2 ทีมนี้ที่เคยพบกันมา 4 ครั้ง เจ้าบ้านยังไม่เคยแพ้สักครั้งเลยนะครับ แถมยังเอาชนะทั้ง 4 ครั้งเลย เกมนี้ก็เห็นควรว่าควรจะเลือกเชียร์นอร์บี้นะครับ ผมขอฟันธงเลยแล้วกันว่านอร์บี้จะเอาชนะไปได้ที่สกอร์ 2-1 นะครับ ซึ่งคู่นี้นะถ้าวัดจากผลงานภาพรวมในเกมในลีกช่วงหลังนั้นต้องบอกว่านอร์บี้เองพวกเขาก็ยังค่อนข้างจะดูดีกว่าเยอะนะครับ ทางทีมเยือนผลงานในลีกในฟอร์มยังดูแผ่วมาอย่างต่อเนื่อง เชื่อว่าเกมนี้ ยังไงรองจ่าฝูงก็เก็บ 3 แต้มไปง่ายๆเลยนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ 2 คู่นี้ ใครมีความเห็นอย่างไรหรือชอบทีมไหนก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ